อ่า
ไม่แต่ไม่ง่ายอ่ะ ไม่เป็น
ช้อน ลงไปอีกช้อนหนึ่ง โอเคพอ
นี้ค่ะ แล้วก็ค่อยนำไปต้มนะคะ เวลาต้มเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ
คนคน
เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเดือดนะคะ วุ้นละลาย
อ่ะเอาวางไว้แล้วหนูคนต่อให้มันร้อนๆระวังมืออย่าไปโดนสีน้ำเงินสีเงินเงินนะ คนเรื่อยๆให้มันละลายลูก เก่งมากโอเคอย่างนั้นแล้วคนต่อค่ะ คนต่อ
อิว
ชอบลงไปก็ได้นะคะ เช่นบลูฮาววุ้นชั้นที่2ลงไปให้เราทดสอบก่อนนะคะ
เอากี่ช้อน ระวังน้ำตาลหกเอาเร็วๆ
บอกแล้ว 3 2
ก็ได้แต่ว่า ของเราอะเขาเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เทชั้นที่2ลงไปนะคะ
เอาพอยัง อีกช้อนหนึ่งอีกช้อนหนึ่ง
จะออกมาสวยประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้ 3 layer ก็ได้นะคะทำเป็น3ชั้นนะคะ
เดี๋ยวไม่หวานนะ
ก็อาจจะเป็น
โอเค
ใครไหม
เอาอีก เอาให้เกือบเต็มมันลูก ใส่ไหม โอเคพอ ตัดได้ยังอย่าล้นนะ
ได้แล้ว
โอเค อ่ะ ค่อยเทให้เต็มนะลูก ใส่อีกอ่ะ ลงไป เก่งมากอีกนิดนึง
ตรงนี้เนี่ย ว่าไปแล้วเหรอ
นี่ค่ะ ค่อยๆวางนะลูกสองมือสองมือ ว้าย เอาไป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 เข้าไปไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำใหม่ เข้าไป วาง ไหน เก่งมาก
กระเทียมหล่นเก็บ
เดี๋ยวค่ะมาถ่ายหนูก่อน เก่งมากหมูเด้งออกมา เดี๋ยวเราจะมาแกะหมูเด้งกัน
แกะมีไหม
ปิดประตูเอา
น่ารักไหมทุกคน ดูหมูเด้งกับนี่สิน่ารักไหม
ใส่
หมูเด้งด้วยมีหมูเด้งสองตัว
หมูเด้งของเนเน่ ชูหน่อย
หมูเด้งน่ารักไหมทุกคน
กิน